แล้วก็คุณครูที่ นำนักเรียนนะครับผู้ควบคุม สภานักเรียนของแต่ละโรงเรียนนะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียน
กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงเจนจิราสอนเกียรติค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรียนอยู่โรงเรียนบ้านม่วงฮีค่ะ
กราบเรียนคุณครูทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายวงพันธ์ นกศิลา เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านแก่งยางครับ
กราบเรียนคุณครูทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงจรัญพร ศรีคูณ เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านไทรงาม ขอบคุณค่ะ
กราบกราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมชื่อเด็กชายวิทยวัฒน์แดงทน เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านวังไผ่ใหม่ผาสุกค่ะ
กราบเรียนท่าน กราบเรียนคุณครูและ เหล่าสภานักประธานนักเรียน กราบเรียนคุณครูและประธานนักเรียนของ กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่สามผม นายพลพัฒน์ครอบทรัพย์เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านนาเจริญขอบคุณครับ
เรียนคณะครูบุคลากรที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันเด็กหญิงสุกัญญาบ้างทอง ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านโนนเต็ม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนคุณครูทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงปฏิชัดภูมิดี เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านนาดีค่ะ กราบเรียนคุณครูทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงสุดารัตน์ภูมิใจพัก เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านหัวคำค่ะ
กราบเรียนคุณครูทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายธนภัทร สิงห์ขอน เป็นประธาน นักเรียน โรงเรียนบ้านหมู่คำสาขาโนนใหญ่ครับ
กราบเรียนคุณครูทุกท่าน ผมชื่อกระผมชื่อเด็กชายธีรพงศ์ครับ เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านภูมิมะลิครับ
กราบเรียนคณะครูทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนิรา พาสมัย กราบเรียนคณะครูทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนิรา พาสมัย เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยแดงค่ะ กราบเรียนคุณครูทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงภวิชานามแก้ว เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนบ้านโนนจันทร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนิภาเกตเมา ประธานนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านดอนจิกจรรยาราษฎร์ มีความยินดียิ่งที่มีโอกาสเข้ารอบการคัดเลือกประธานนักเรียนกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่สาม ซึ่งปัจจุบันดิฉันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนชุมชนบ้านดอนจิกจรรยาราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม บริหารสถานศึกษาโดยนายบุญยังพลกองเสงผู้อำนวยการโรงเรียน นายพุทธิชัยวรกากุลรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีผู้ที่ปรึกษาสภานักเรียนคือนายชาตรีรารบุตร การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุค VUCA World และนโยบายทางการศึกษา ดิฉันในฐานะผู้เรียนต้องเรียนรู้ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง มีการคัดกรองข้อมูลก่อนเผยแพร่ ซึ่งมีจุดศูนย์กลางของการประสานงาน มีความร่วมมือของกลุ่มเครือข่าย เป็นสิ่งสำคัญมาก ในการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ผู้นำต้องประสานงาน การทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย โรงเรียนชุมชนบ้านดอนจิกจรรยาราษฎร์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่สาม ในการทำกิจกรรมต่างๆ ดิฉันนางสาวนฤนิภาเกตเมา ประธานนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านดอนจิกจรรยาราษฎร์ มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตนเองว่า จะสามารถเป็นตัวแทนและเป็นผู้ประสานงาน และถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารให้กับกลุ่มสมาชิกสภานักเรียน กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่สามได้เป็นอย่างดี
เรียนบ้านหนองไฮเมฆวิทยาคาร ผู้ลงสมัครคัดเลือกประธานสภานักเรียนกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่สามโนนกลางดอนจิก สำหรับนโยบายของกระผมที่ได้ดำเนินการมาแล้วที่โรงเรียนบ้านหนองไฮเมฆวิทยาคารมีดังนี้ หนึ่ง มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญ
มีการประชาสัมพันธ์ความรู้ในการคัดแยกขยะ ตามกิจกรรมเสียงตามสายในช่วงพักเที่ยงค่ะ
สถานที่มีพวกผมทางสภานักเรียนจะทำความสะอาดหรือว่าจัดทำสถานที่ไว้ให้น้องๆภายในโรงเรียนไปพักผ่อนหย่อนใจในยามว่าง
บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์ห้า บัตรดีเบอร์สี่